ช่วงนี้ก็ ที่บริเวณขนำ คนเนียง บรรยากาศฝนกำลังตก สดชื่นเลยหลังจากที่ ฝนเนี่ยไม่ได้ตกมาหลายวัน วันนี้ก็เป็นวันแรกที่หลังจากฝนทิ้งช่วงไปเป็นระยะเวลาประมาณ 2 อาทิตย์ได้มั้ง แต่วันนี้ก็คือฝนได้เทลงมาแล้วครับนี่คือบริเวณที่ขนำโคนเนียง บรรยากาศโดยรวมก็ อึมครึมไปด้วยเมฆฝนนิดหนึ่งวันนี้ก็ เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่ง คนเรานี่ก็คือถ้า ฝนตกแล้วได้มานั่งอยู่ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่า ได้อยู่กับตัวเองได้มีโอกาสคุยกับตัวเองมันก็เกิดการตั้งคำถามเกิดการวิเคราะห์ถึงชีวิต ที่ผ่านมาและที่กำลังดำเนินไปข้างหน้า ว่าเราเนี่ย มีอะไรที่ ควรตระหนัก ควรทำความเข้าใจควรที่จะ ให้น้ำหนักกับสิ่งนั้นนะครับเช่นชีวิตของเราเนี่ยบางทีดิ้นรนทำมาหากิน จน เกิดการแข่งขันดิ้นรนทำมาหากินเกิดการแข่งขันซึ่งบางทีบางคราวเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านั้นมันก็ เป็นมายาเป็นภาพลวงตาแต่บางทีก็คือ มันทำให้คนหลงไหลไป เมื่อระยะเวลาผ่านไปเนี่ยอายุเยอะได้หวนกลับมาอยู่กับ ธรรมชาติได้หวนกลับมาอยู่กับ พื้นฐานชีวิตเดิมๆจริงๆเนี่ย และมาอยู่ในบรรยากาศที่ แบบฝนตกแบบนี้มันก็เกิดการตั้งคำถาม หลายๆคนนะครับผมเชื่อว่า ถ้าได้มาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้เนี่ย มันทำให้เรานึกมองกลับมาที่ชีวิต ว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรบ้างแล้วก็ทำให้เรา รู้จักวิเคราะห์หาคำตอบ จนนำไปสู่การ ที่จะทำสิ่งที่ควรทำจริงๆนะครับบรรยากาศแบบนี้มันก็ เป็นบรรยากาศแบบบ้านนอกบ้านนอก มันอาจจะไม่มีอะไรที่ น่าตื่นเต้นเร้าใจ แต่ว่าเชื่อนะครับก็คือสุดท้ายเนี่ย คนเราเนี่ย เมื่อถึงช่วงจังหวะ ชีวิตเนี่ยเมื่อถึงช่วงจังหวะช่วงหนึ่งเนี่ย บางทีมันก็มีอาการล้า พอล้าเราก็ มักจะโหยหากับ ความหลังเก่าๆ แม้ความหลังเก่าๆเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ ช่วงที่เราเจอตอนนั้นรู้สึกว่าโอ้มันทุกข์มัน แร้นแค้นมันลำบากมากแต่ว่าพอเราผ่านชีวิตช่วงหนึ่งมาแล้วไอ้ความแร้นแค้นความลำบากตรงนั้นเนี่ย มันกลับทำให้เราเมื่อย้อน นึกกลับไปมันกลับทำให้เรามีความสุข นะครับ ทุกคนผมเชื่อว่าน่าจะมีจังหวะแบบนี้อยู่แล้ว นะครับ อยากมาอยู่ในบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ ที่สามารถใช้ชีวิตแบบง่ายๆ ไม่ต้อง มีอะไรต้องดิ้นรนเยอะ เพราะสุดท้ายเนี่ยชีวิตมันคือของง่ายเหมือนที่ปราชญ์หลายๆท่านเนี่ยเขาพยายาม มันสอนมันให้คำแนะนำเกี่ยวเรื่องแนวทางการใช้ชีวิต นี่คือสถานการณ์วันนี้ที่ขนำใต้โคนเนียง เป็นวันที่ฝนตกท้องฟ้ามืดครึ้ม เมฆฝนเนี่ย ฟ้าอุ้มเมฆ ไว้ แต่ช่วงเช้าร้อนนะครับ ช่วงนี้ก็เวลาประมาณ 3 โมงจะ 4 โมงแล้ว แต่ว่าท้องฟ้าอึมครึมไปด้วยเมฆฝน แล้วก็เมื่อกี้ลงมา เปียกชื้นเลยนะครับ นั่นคือเรายังเห็นสภาพโดยรวมอยู่ รายงานจากขนำโคนเนียง